สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับเวฟ110ไอ คันนี้ดาวอยู่ที่ 2,900 บาทครับ ผ่อน 1,300 กว่าบาท คันนี้จดทะเบียนปี 2019 ครับ จดทะเบียนปี 2019 ตรวจเช็คพร้อมใช้งานยางใหม่หน้าหลังครับ สวยๆเลย หาใช้งานจัดได้เลยครับ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน บัตรใบเดียวรับรถเลย สตาร์ทมือไม่เป็นล้อแม็ก และตัวนี้เป็นล้อซี่ลวดธรรมดา ผ่อนสบายๆ1,300 กว่าบาทครับ สตาร์ทมือ ไมล์34,000เครื่องนิ่มครับ FC ที่หาเวฟใช้งานครับ สดผ่อนได้ โทรติดต่อครับ 084 600 5813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ โอเคครับ สดผ่อนยังไงโทรมาแล้วกันนะครับ